อยากเทรดแบบมืออาชีพ รู้จัก indicator 5 ตัวนี้ก่อน เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ชื่อว่า Bollinger Band ครับ มันสามารถช่วยวิเคราะห์ความผันผวนและหาจุด Breakout ได้ง่ายสุดๆเลยครับ ตัวถัดมาครับ RSI นะฮะ ตัวนี้บอกว่าตลาดกำลังอยู่ในช่วง Overbought หรือ Oversold MACD ครับ หรือ MACD เป็นตัวโปรดของเทรดเดอร์สายเทคนิคนะฮะ ใช้ดูโมเมนตัมและสัญญาณซื้อขายได้แม่นยำครับ ต่อมาครับ Fibonacci Retracement นะฮะ ช่วยหาแนวรับแนวต้านที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะเทรดคู่เงินไหนก็ตาม ATR นะครับ ตัวนี้เจ๋งมากครับสำหรับการจับความผันผวนในตลาดที่เปลี่ยนแปลงเร็วครับ ทุกตัวที่กล่าวมานะฮะใช้งานง่าย และช่วยยกระดับการเทรดของคุณให้เป็นมือโปรยิ่งขึ้นนะฮะ อย่ารอช้าลองใช้ indicator เหล่านี้ เพื่อยกระดับการเทรดของคุณในทันทีครับ
กลุ่มเทรดของเรานะครับมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอดชีพนะครับมีการสอนพื้นฐานทุกวันพุธครับแล้วก็มีการสอนแบบ advance เนี่ยในทุกวันอาทิตย์ครับมี indicator นะครับเฉพาะของกลุ่มเนี่ยให้ใช้ช่วยวิเคราะห์กราฟนะครับมีแผนเทรดนะครับไกด์ให้ในทุกๆวันนะครับทั้งหมดนี้นะครับฟรีนะครับถ้าใครสนใจนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ